ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 5646 เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง เสียงนั้นดังกัมปนาทกึกก้องดังไปถึงท้องฟ้าเบื้องบน เสียงนี้ดังมาก ได้ยินไปทั่วทุกหัวระแหงครอบคลุมไปทั่วทั้งเมืองจินหลิงในทันที ปลุกทุกคนให้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลยามราตรี ภายในหุบเขาที่เป็นจุดศูนย์กลางของระเบิด บรรดาพืชพันธุ์ที่เคยขึ้นเขียวขจีอย่างหนาแน่นในบริเวณนี้แต่เดิม ถูกแรงระเบิดครั้งนี้ทำลายเหลือแต่เศษซาก ก่อตัวเป็นช่องว่างอากาศที่ว่างเปล่าทรงกลมที่มีรัศมีหลายร้อยเมตร ฉางเซิงต่อสูญเสียร่องรอยของการดำรงอยู่โดยสิ้นเชิง ร่างกายของเขาระเหยหายกลายเป็นไอไปทั้งหมด ไม่เหลือแม้แต่เศษเสี้ยวหลงเหลืออยู่ สิ่งที่เรียกว่ากายเนื้อสูญสิ้น จิตวิญญาณคงอยู่นั้น ที่แท้เป็นเพียงคำล่อลวงเพื่อใช้ปกปิดอำพราง เป็นมาตรการที่อิงจูโป้บทมดเท็จให้พวกเขามีความเด็ดเดี่ยวและหาญกล้า ยินดีเดินเข้าหาความตายด้วยความชอบธรรมและเต็มใจ ฉางเซิงต่อไม่รู้จนกระทั่งวินาทีสุดท้ายที่เขาจะเสียชีวิต สิ่งที่อิงจูปลูกฝังไว้ในนีหวานกงของเขาเมื่อ 30 ปีก่อน ไม่ใช่ค่ายกลที่ใช้เพื่อการปกป้องรักษาจิตวิญญาณ แต่เป็นค่ายกลที่ก่อให้เกิดรูปแบบการทำลายตนเองที่ทรงพลัง ในช่วงเวลาแห่งความเป็นความตาย เดิมคิดว่าสิ่งนี้จะเป็นความหวังของการกลับมาจุติใหม่ที่รุ่งโรจน์กว่าเดิม กลับคิดไม่ถึงว่าสิ่งนี้เป็นเพียงแค่หนทางที่จะตายพร้อมกับศัตรู ในช่วงจังหวะที่เกิดการระเบิด เย่เฉินซึ่งตอนนั้นอยู่ห่างจากฉางเซิงต่อระยะไม่ถึง2 เมตร ในบริเวณนั้นไร้ร่องรอยร่างของเขาให้เห็นแม้แต่เศษเสี้ยวของชิ้นส่วน เหมือนกับเขาได้ระเบิดหายไปในอากาศที่ว่างเปล่าอย่างไร้ร่องรอย บนพื้นจุดที่เย่เฉินเคยดำรงอยู่ นอกจากเศษชิ้นส่วนเสื้อผ้าที่ขาดวิ่งกระจัดกระจายของเย่เฉิน ยังมีเศษเปลือกหอยยักษ์เชอชีที่มีขนาดเท่าเล็บมือหลงเหลือเพียงไม่กี่ชิ้น เดิมที่ชิ้นส่วนเหล่านี้ใช้เป็นส่วนประกอบมีดเจาะวิญญาณของเย่เฉิน และอีกสิ่งหนึ่งคือยันสายฟ้าที่ปรับแต่งจากไม้สายฟ้าของเขา ตอนนี้มันกลายเป็นเถ้าถ่านสีดำที่เกิดจากการระเบิด ในเวลานี้บริเวณขอบช่องว่างอากาศที่มีรัศมีหลายร้อยเมตรแห่งนี้ มีหญิงสาวที่บาดเจ็บสาหัสนางหนึ่งกำลังกระเสือกกระสนดิ้นรนคืบคลานตรงไปข้างหน้า เธอคือติงหยวนปอ หยุนรูเกอ ในจังหวะที่เกิดการระเบิด เนื่องจากหยุนรูเกอยังคงรักษาระยะห่างจากทั้งสองคนอยู่ประมาณ10 ฟุต อีกทั้งเธอรับรู้ได้ถึงสิ่งผิดปกติและหลบหนีออกมาในทันที เธอจึงไม่ได้รับผลกระทบจากจุดศูนย์กลางของการระเบิดอย่างเต็มที่ แต่แม้จะเป็นเช่นนั้น สถานการณ์ปัจจุบันของเธอยังคงไม่สู้ดีนัก เธอถูกคลื่นอากาศขนาดใหญ่ที่เกิดจากแรงระเบิดกระแทกจนเสียหลักลอยกระเด็นออกไป สภาพร่างกายของเธอในตอนนี้แทบจะไม่แตกต่างจากคนที่เหลือเพียงครึ่งชีวิต เส้นลมปราณทั่วร่างถูกตัดขาด กระดูกแทบทุกส่วนแตกหักเสียหาย อวัยวะภายในทั้งหมดได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง แม้ว่าตอนนี้จะไม่ตายชั่วคราว แต่ไม่รู้ว่าจะรอดชีวิตจากอาการบาดเจ็บสาหัสที่ร้ายแรงเช่นนี้ได้หรือไม่ ยุนรูเกออดทนต่อความเจ็บปวดที่ทำให้เกิดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส พยายามคลานให้ไกลออกไปจากสถานที่นี้ ในขณะที่หอบหายใจ ปากก็เอ่ยสาปแช่งด้วยเสียงต่ำอย่างไม่อาจควบคุมตนเองได้ อิงจูที่ชาติชั่วสารเลว ที่แท้ก็หลอกลวงพวกเรามานานถึง30 ปี บอกว่าหลังจากเปิดนีหวานกง สิ่งนี้เป็นเรื่องดีทำให้แม้กายเนื้อสิ้นสูญแต่จิตวิญญาณยังดำรงอยู่ สามารถกลับมาเกิดใหม่ได้ สิ่งเหล่านี้ล้วนโกหก เป็นวาจาผีสางที่โกหกหลอกลวง ไอ้ลูกสุนัขตัวเมีย ก็แค่ต้องการให้พวกเราสี่คน กลายเป็นมนุษย์ดินระเบิด หลอกลวงว่าเมื่อถึงยามคับขันแห่งความเป็นความตาย สามารถรักษาเศษเสี้ยวของจิตวิญญาณ สามารถหาร่างผู้อื่นให้เข้าไปจุติใหม่ได้ มอบแสงแห่งความหวังในชีวิตให้แก่พวกเรา แต่แท้ที่จริง ไอ้ลูกเต่าสารเลวชาติชั่วนี้เพียงคิดให้พวกเรายามเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่ง ยามไร้หนทางรอด ให้พวกเราเปิดนีหวานกง เพียงเพื่อให้พินาศไปพร้อมกับศัตรู กลอุบายนี้ช่างเลิศล้ำอย่างถึงที่สุด เพราะศัตรูที่สามารถขับไล่พวกเราให้อับจนหนทางได้ จะต้องเป็นภัยคุกคามอย่างใหญ่หลวงต่ออ้ายเฒ่าสารเลวนั่นรวมทั้งผู้ชิงหุ้ยทั้งหมด และด้วยกลอุบายการเปิดนีหวานกง เพียงพอที่จะทำให้ทั้งสี่อย่างพวกเรา ใช้ช่วงเวลาวิกฤตยินยอมตายไปพร้อมศัตรูโดยไม่ลังเล ใช้ความตายของพวกเราเพื่อแก้ไขอันตรายซ่อนเร้นทั้งหมดให้ไอ้ลูกเต่านั่น ช่างสารเลวจริงๆ อิงจูนะอิงจู ก่อนตายช้างเซิงปอพูดไว้ไม่ผิด ตัวคุณช่างเต็มไปด้วยพิษร้าย เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ เธอก็อดไม่ได้ที่จะพึมพำ พวกเราทั้งสี่คนทำงานรับใช้คุณอย่างซื่อสัตย์มานานปี แต่คุณไม่เคยปฏิบัติต่อเราในฐานะมนุษย์ ในสายตาของคุณ พวกเราและพวกมือระเบิดพลีชีพแตกต่างกันอย่างไร ยุนรูเกอกัดฟันคลานต่อไป พยายามคลานไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ในเวลานี้ เธอรู้ว่าการที่ช้างเซิงปอเปิดนีหวานกงระเบิดตัวเองในวันนี้ ทั้งตัวเขาและเย่เฉินต่างตกตายพร้อมกัน นี่จึงเป็นโอกาสดีที่สุดสำหรับเธอที่จะทำตัวให้สาบสูญไป เมื่อถึงวันนี้ เธอไม่ต้องการกลับไปที่พวกชิงหุยอีกต่อไป ไม่ยินดีทำงานรับใช้อิงจูอีก คนผู้นี้น่ากลัวเกินไปสำหรับเธอจริงๆ หากต้องกลับไปอยู่ข้างกายคนผู้นี้ เกรงว่าชะตากรรมของเธอคงไม่แตกต่างจากช้างเซิงปอสักเท่าไหร่ แทนที่จะให้เป็นเช่นนี้ต่อไป ถือโอกาสที่หายากยิ่งนี้ ทำตัวให้สาบสูญจากโลกนี้ยังดีเสียกว่า หลังจากอาการบาดเจ็บหายดี ไปเสาะหาสถานที่เหมาะสมเพื่ออยู่อย่างสันโดษ ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อีกเพียง2 ปีอย่างเงียบสงบในที่ห่างไกล สำหรับเธอในตอนนี้ การใช้ชีวิตอย่างอิสระเป็นเวลา2 ปีนั้น ดีกว่าการกลับไปอยู่กับอิงจูและมีชีวิตยืนยาวอีก200 ปี ด้วยความคิดเช่นนี้ เธอต้องอดทนต่อความเจ็บปวดอย่างรุนแรง ยังคงใช้ความพยายามคืบคลานด้วยความทุกข์ทรมาน เพื่อตรงเข้าไปในส่วนลึกของภูเขา ย้อนเวลากลับไปเมื่อ3 นาทีก่อนหน้านี้ โรงแรมบ่อน้ำพุร้อนชองเซลิเซ่ที่อยู่ไม่ห่างไกลจากจุดระเบิด คนตระกูลอันได้รับการช่วยเหลือจากหงห้าให้อพยพออกมา ได้ถูกจัดการให้เข้าพักในวิลล่ากลางภูเขาหลังหนึ่ง ระหว่างนั้นได้ยินเสียงฟ้าร้องคลืนคลืนอยู่ไม่ไกล คนตระกูลอันทั้งหมดรู้สึกว่าเสียงฟ้าร้องครั้งนี้ผิดปกติ ทุกคนดูวิตกกังวลและกระวนกระวาย โดยเฉพาะนายท่านผู้เฒ่าอันชีซาน ซึ่งเดินไปมาในห้องอย่างใจจดใจจ่อไม่อาจหยุดยั้งแม้ชั่วขณะ เมื่อเห็นสิ่งนี้หงห้ารีบก้าวออกไปเพื่อปลอบโยนเขา นายผู้เฒ่าท่านไม่ต้องกังวลใจ อาจารย์เย่มีพลังเทียมเทียบสวรรค์ เสียงฟ้าร้องที่ระเบิดออกมานี้ ต้องเป็นสายฟ้าแห่งสวรรค์ที่อาจารย์เย่เรียกออกมา คาดว่ามือสังหารผู้นั้นตอนนี้คงถูกอาจารย์เย่สับเละเป็นเถ้าถ่านแล้ว บทที่ 5647 อันชีซานพูดด้วยเสียงต่ำ คุณบอกว่าเชิญเออสามารถเรียกสายฟ้าแห่งสวรรค์ได้หรือ นั่นย่อมแน่นอน หงห้าพยักหน้าอย่างหนักแน่น พูดด้วยสีหน้าที่เคลิบเคลิ้ม สายฟ้าแห่งสวรรค์ของอาจารย์เย่ ผู้น้อยโชคดีได้เห็นเพียงไม่กี่ครั้ง ยามเมื่อสายฟ้าจะปรากฏออกมา ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆดำทะมึน ฟ้าแลบฟ้าร้องกึกก้อง ยามเมื่อสายฟ้าแห่งสวรรค์ผ่าลงมา ส่งเสียงกัมปนาทจนท้องฟ้าสะท้านแผ่นดินสะเทือน แม้แต่ภูเขาที่สูงใหญ่ยังโยกคลอน ความอลังการเหมือนดั่งเทพสวรรค์เสด็จสู่โลกล่า นี่ ทุกคนในตระกูลอันต่างตกตะลึง อันฉีซานก็แสดงท่าทางตกใจกล่าวว่า เป็นไปได้อย่างไร หงห้าหัวเราะเหือเหือกล่าวว่า โอ้ย นายผู้เฒ่า นี่ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ สาเหตุที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ นี่เป็นเพราะคุณไม่เข้าใจถึงศาสตร์แห่งความเร้นลับ อาจารย์เย่กล่าวว่า การอัญเชิญสายฟ้าแห่งสวรรค์ เป็นผลจากการก่อตัวของค่ายกล เจ้าสิ่งที่เรียกว่าค่ายกลนี้ ตามความเข้าใจส่วนตัวของฉัน การก่อตัวคงไม่ต่างจากพลังงานปรมาณู ถ้าเมื่อ100 กว่าปีก่อน มีคนบอกว่าสามารถใช้ชิ้นส่วนสารกัมมันตภาพรังสีขนาดเท่าฝ่ามือ เพื่อสร้างระเบิดปรมาณูที่สามารถกวาดล้างเมืองทั้งเมืองให้ราบเป็นหน้ากลองได้ พวกเขาก็รู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้เช่นกัน อันชีซานรู้สึกสับสนเมื่อได้ยินสิ่งนี้ แต่นายหญิงผู้เฒ่าที่อยู่ข้างๆไม่อาจซ่อนความกังวลของเธอได้ พูดว่าฉันเป็นห่วงความปลอดภัยของเชิญ คุณหง ขอให้คุณช่วยจัดเฮลิคอปเตอร์ให้รีบไปที่นั่นได้ไหม ในกรณีที่เฉินเออต้องการความช่วยเหลือ พวกเรายังอาจให้ความช่วยเหลือเขาได้หงห้ารีบพูดว่า นายหญิงผู้เฒ่า อาจารย์เย่สั่งไว้เป็นการเฉพาะว่า หลังจากที่รับตัวพวกคุณมา ห้ามไม่ให้ใครออกจากที่นี่ เพียงแค่รอให้เขากลับมาด้วยความสบายใจ จากนั้นหงห้าก็พูดอีกครั้ง ขอบอกความจริงกับพวกคุณ มีนักรบนับร้อยคนในโรงแรมบ่อน้ำพุร้อนที่เชิงเขา พวกเขาทั้งหมดล้วนทรงพลัง แม้แต่พวกเขาก็ไม่อาจช่วยอาจารย์เย่ได้ นับประสาอะไรกับพวกเรา นายหญิงผู้เฒ่าเช็ดน้ำตาที่คลอเบ้า พูดขึ้นอีกครั้ง ฉันกลัวว่าจะมีเหตุไม่คาดหมายเกิดขึ้นกับเฉินเอออีก ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา เขาเผชิญกับความทุกข์ยากมากมาย ในฐานะยาย ฉันไม่อยากให้เขาตกอยู่ในอันตรายใดอีกเลย อันฉีซานตบหลังนายหญิงผู้เฒ่าเบาๆ กล่าวปลอบโยนเธอ คุณไม่ต้องกังวลมากจนเกินไป เฉินเออเป็นคนมีความสามารถมาก ในตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในสถานะเดียวกับเราอีกต่อไป แม้ว่าเราอยากช่วยเขาเราก็ช่วยไม่ได้ ยังคงทำตามคำสั่งของเฉินเออ ได้แต่รอเขาที่นี่อย่างอดทน ทันทีที่พูดจบ เกิดเสียงระเบิดดังสนั่นภายนอกวิลล่า คลื่นเสียงขนาดใหญ่ได้ทำให้กระจกเทมเปอร์แตกเป็นเสียงๆ ทุกคนหมอบลงบนพื้นโดยไม่รู้ตัว หลังจากการระเบิด นายหญิงผู้เฒ่าก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงในหัวใจของเธอ ถามทั้งน้ำตาว่า เมื่อครู่นี้เกิดอะไรขึ้น เฉินเออ เฉินเออจะปลอดภัยไหม หัวใจของหงห้าเต้นไม่เป็นจังหวะ เขาเองก็ตื่นตระหนกขึ้นมาทันที เคยเห็นเย่เฉินเรียกสายฟ้าแห่งสวรรค์ด้วยตาของตนเอง เขารู้ว่าการระเบิดครั้งใหญ่ในตอนนี้ ไม่ใช่การขับเคลื่อนของสายฟ้าแห่งสวรรค์ที่เขาเคยเห็น ดังนั้นเขาจึงตะโกนเสียงดัง ฉันจะออกไปดู หลังจากพูดจบ เขารีบวิ่งออกไปที่ประตูด้วยความตื่นตระหนก กระโดดขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่จอด standby อยู่ในลานบ้านโดยตรง พูดกับนักบินอย่างกระวนกระวาย เร็ว ขึ้นบินทันที ในเวลานี้ มีร่างหนึ่งวิ่งตามออกมาอย่างรวดเร็ว เป็นหลี่ยาหลินกระโดดขึ้นเฮลิคอปเตอร์ด้วยการกระโดดเพียง2ก้าว เขากล่าวโพล่งออกมา คุณหง ฉันจะไปกับคุณ หงห้ารีบพูดว่า นักสืบหลี่ ฉันได้รับคำสั่งอาจารย์เย่ ให้ปกป้องความปลอดภัยของคุณและคนตระกูลอัน คุณควรรออยู่ที่นี่ หลี่ยาหลินส่ายศีรษะกล่าวตอบอย่างรวดเร็ว อย่าลืมสิคุณหง ตัวฉันเองนั้นเคยเป็นตำรวจมาก่อน หากเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง ไม่มีใครเชี่ยวชาญไปกว่าฉันในเรื่องการสำรวจสถานที่เกิดเหตุ หงห้าคิดอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นจึงตอบตกลง พูดว่า เช่นนั้นก็ต้องรบกวนนักสืบหลี่ หลังจากนั้นเขาก็สั่งนักบินว่า ขึ้นบินทันที เฮลิคอปเตอร์รีบบังคับคันเร่งลอยขึ้นจากพื้น บรรทุกทั้งสองคนพุ่งอย่างรวดเร็วตรงไปทางคฤหาสน์หมื่นหลิว เมื่อเข้าใกล้ท้องฟ้าเหนือคฤหาสน์หมื่นหลิว ภายใต้แสงจันทร์ หงห้าเห็นภายในหุบเขาที่อยู่ห่างไกลออกไป มีพื้นที่ว่างเปล่ารูปทรงวงกลมขนาดใหญ่ที่แปลกประหลาด ดังนั้นเขาจึงชี้ไปที่พื้นที่ว่างทันที พูดกับนักบิน เร็ว บินตรงไปที่นั่น นักบินนำเฮลิคอปเตอร์ตรงไปที่ร่องรอยประหลาดภายในหุบเขาด้วยความเร็วสูง หลังจากเข้าใกล้ หงห้าและหลี่ยาหลินพบว่าพื้นที่วงกลมที่ว่างเปล่านี้กินบริเวณกว้างมาก ร่องรอยนั้นเป็นผืนดินที่ไม่เกี่ยม พืชพันธุ์ไม้ที่อยู่รอบๆล้วนล่วงหล่นลงมาจนถึงบริเวณขอบของรัศมีวงกลม เมื่อรวมกับการระเบิดที่รุนแรง ทั้งสองสันนิษฐานว่าพื้นที่ว่างวงกลมแห่งนี้น่าจะเกิดจากการระเบิดเมื่อครู่ และจุดศูนย์กลางของการระเบิดคือจุดศูนย์กลางของวงกลมนี้ ทันใดนั้น หงห้าก็รู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นแรงจนแทบจะพุ่งไปที่คอหอย จู่ๆเขาก็รู้สึกถึงสัญชาตญาณแห่งลางร้าย ด้วยความกระวนกระวายใจ เขารีบพูดกับนักบิน ลงจอดเร็ว หลี่ยาหลินรีบโพล่งออกมา อย่าจอดบริเวณจุดศูนย์กลาง เพื่อมีเบาะแสใดบนพื้น จะได้ไม่ถูกทำลายด้วยลมแรงจากใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ หงห้าพยักหน้า พูดกับนักบินว่า ถ้าเช่นนั้นก็ลงจอดที่ด้านข้าง นักบินนำเครื่องเฮลิคอปเตอร์ลงจอดบริเวณขอบของพื้นที่ว่างรูปวงกลมทันที หลี่ยาหลินคิดแค่ว่าไม่ให้เบาะแสบริเวณศูนย์กลางของการระเบิดถูกทำลาย แต่สิ่งที่เขาคิดไม่ถึงคือ สถานที่ที่หงห้าสั่งให้นักบินนำเครื่องลงจอดนั้น เป็นบริเวณที่หยุนรูเกอคืบคลานหนีจากเหตุการณ์ แรงลมจากใบพัดของเฮลิคอปเตอร์ ได้ลบล้างร่องรอยที่หยุนรูเกอทิ้งไว้จนหมดสิ้นทันที ในเวลานี้ หงห้าซึ่งกระวนกระวายมาก รีบเปิดประตูกระโดดลงมาก่อนที่เฮลิคอปเตอร์จะหยุดสนิท ตามด้วยหลี่ยาหลิน เขารีบวิ่งไปที่จุดศูนย์กลางของการระเบิด และรู้สึกตกใจเมื่อพบว่าพื้นตรงกลางนั้นแข็งและแตกเนื่องจากอุณหภูมิสูง บนพื้นมีเงาดำของร่างคล้ายมนุษย์พิมพ์อยู่รอยหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นร่องรอยร่างกายมนุษย์ที่หลงเหลือจากการระเบิดหรือไม่ ทันใดนั้น หงห้าก็เห็นเศษชิ้นส่วนสะท้อนแสง 2-3 ชิ้นบนพื้น เขาหยิบมันขึ้นมา พบว่าเป็นเศษเปลือกหอยบางชนิด เขาจำได้ทันทีว่า เย่เฉินเคยประมูลซื้อหอยเชอชีรายการหนึ่งด้วยราคาสูงกว่า 100 ล้าน การประมูลครั้งนั้นสร้างความตื่นเต้นให้กับวงการวัตถุโบราณจินหลิง ลักษณะของพื้นผิวมองดูคล้ายกันมาก เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ หัวใจของหงห้าก็คล้ายจมดิ่งลึกลงไป เมื่อหลี่ยาหลินเห็นการแสดงออกของเขาเปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน เมื่อมองไปที่เศษเปลือกหอยในมือของเขา รีบถามว่า นี่คืออะไร หงห้าตอบด้วยอาการเหม่อลอย นี่ สิ่งนี้ควรเป็นของอาจารย์เย่